สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่1คันนะครับ คันนี้เป็น GPx Raptor 180 นะครับผม คันนี้นะครับเป็นรถปี 2021 นะครับผม เลขไมล์เพียงแค่ 8,000 กิโลนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องฝากกดติดตามช่องใหม่ของผมนะครับ เป็นช่องที่เน้นขายมอเตอร์ไซค์เป็นหลักนะครับผม ชื่อช่องว่าฌอนมอเตอร์นะครับ ผมจะขึ้นไว้บนหน้าจอ ฝากสมาชิกไปกดติดตามกันด้วยนะครับ เจ้า Raptor คันนี้นะครับ ถือว่าสภาพนางฟ้าเลยนะครับ เพราะตัวรถของเขานะครับ สวยมากๆ แล้วก็เดิมทั้งคันเลยนะครับผม ตัวสีนะครับผมเป็นสีเทาคาร์บอนนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ส่วนตัวล้อนะครับ ก็เป็นล้อสีส้มเดิมจากโรงงานเช่นกันครับผม ตัวท่อนะครับก็ยังคงเป็นท่อเดิมนะครับ คันนี้นะครับภาษี 68 นะครับ ภาษียังไม่ขาดครับผม สภาพสีนี่คือสวยมากๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดหรือชำรุดนะครับ เลขไมล์นะครับผมอยู่ที่ 8,000 กิโลนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ทีเดียวติดนะครับ เสียงเครื่องเงียบนะครับผม ไม่มีสั่นครับ เดี๋ยวผมเบิ้ลให้ดูนะครับ ฟังเสียงท่อกันนะครับ กระจกเดิมอยู่ครบนะครับ ไฟหน้าติดนะครับ ไฟสูงก็ติดครับผม สำหรับ Raptor คันนี้นะครับ ผมขอเปิดราคาอยู่ที่ 23,900 บาทนะครับ ราคานี้นะครับผมรับประกันเครื่องยนต์ให้ 1 เดือน แถมฟรีน้ำมันเต็มถังวันรับรถนะครับ แล้วก็ได้ทำการ service เปลี่ยนน้ำมันเครื่องพร้อมผ้าเบรกให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ตามลิงก์ที่อยู่บนหน้าจอเลยนะครับ